แต่เดี๋ยวโทรไม่รับ
มันอยู่ดึกเหรอ
ไม่ไอเดี๋ยวมันเจาะฝ้าอยู่
จอฟ้าอยู่ไหน
เสร็จแล้วแหละข้างเวทหนึ่ง ผมได้
แล้วเบอร์มิวด้า
ไม่ได้เจาะแล้ว เจาะแล้วนะ
จอดแล้วมันก็จะมีสายเฟกอยู่ในนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่อยู่ข้างบนนั่นแหละบนฝ้านั่นแหละเดี๋ยว
คราวนี้ไอ้ตัวของพี่อะ
อยู่ข้างบน
สำหรับฝ้ามันจะมีสำหรับฝ้า ก็คือตัวหนึ่งจะเป็นอลูมิเนียมอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนแล้วยิงจากข้างล่างขึ้นข้างบน
เออก็ยิงเกาะกันไว้อะ
แล้วก็ไปเอาสายที่ของเดิมมันอยู่ตรงนั้นมาเสียบอ่ะ เดี๋ยว
ไม่ต้องมีสายแลนต่างหากไง
พี่แนวไอ้ถ้าเกิดเราจะเล่นโน้ตบุ๊กเนี่ย
นั่นแหละวันไหนผมทำเดี๋ยวผมบอกว่าผมต้องไปดึงลายปลั๊กลงอีกอ่ะ
อืม
เอาพี่แนว
ฮะ
เราจะเล่นโน้ตบุ๊กเนี่ยเราจะเล่นเกมลิงก์กันนะต้องใช้ตัวอะไรบ้าง
เล่นเกมลิงก์กัน
ครับ
ก็ใช้ก็ทำตั้งให้เป็นวงเดียวกันก็จบแล้วนี่
ไม่ใช่จะโน้ตบุ๊กมันเป็นเกมไอ้ยูริอยู่อะ
เกมออนไลน์
ธรรมดาแต่ว่ามันเล่นลิงก์กันได้ผมไปเล่นที่ร้านกันได้อะ
เอาอันนั้นเขาแชร์ในวงแลนไม่ใช่เหรอเขาทำเซิร์ฟไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ย เฮ้ย
เสียงวอ
ไม่ใช่เสียงแม็กทำงานเมื่อกี้
เออ
เหรอ
นิวตันนะเนี่ยเฮ้ย
ไม่เกี่ยวทางมัน คนละลายกันอยู่แล้ว
เนี่ยใช้นิวตันอันนี้นะได้ป่ะ อันนี้ได้ป่ะ
อันไหนก็ได้อะ
มันก็มาดูกับมันดี
เนี่ย
เนี่ย
แค่เนี้ย
ตัวที่ ไม่ใส่ข้างบน
มันก็ชี้สิ
ไม่ใส่ข้างบนที่มาร์กไว้ตัวเอ็นน่ะนะ
ตรงนั้นตรงนั้น ต้องเอานิ้วแจะน้ำลายก่อนไหมล่ะ ไม่งั้นไม่รู้นะ
อืม นิ้วแย่น้ำลายเฉพาะไอ้นั้น
เออ
ผมว่าถ้ามันไม่เข้ามันเข้ายากอะไรเงี้ยใช้น้ำลายแตะ
ล่ะ ไม่งั้นมึงไม่ขากเสลดใส่เลยล่ะ
อืม ได้ดูหนังว่าที่มันทุยอ่ะ
เอาทั้งวันเลยครับเนี่ย
เอ้าในหนังอ่ะ
หนังอะไรอีก
หนังฝรั่งอ่ะ ทุย
หนังที่มึงโหลดไว้เหรอ
เฮ้ยไม่มีเลยผมไม่เคยโหลดหนังไม่เพียง
ตลอดแล้ว
เอ้า
เอ้าคือ
ใช้ได้แล้ว
เบเกอร์ขึ้น
เบเกอร์ขึ้นเนี่ย
เอาไหมล่ะ
ถูก เบเกอร์ขึ้น
อ่ะ
โอ้โหผู้เปิดงาน จบยัง
Happy birthday to you.
Day to me